สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เข้าป่าอีกแล้ว พาทุกคนมาเดินป่าอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาถังมา5 ใบ <laughs> ไม่รู้จะได้กี่ถังวันนี้ ลองดู วันนี้มากับอ้อม
สวัสดีค่ะ
<laughs> อ้อมก็เอามา4 ใบ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกัน วันนี้หอบถังมาเยอะ ไม่รู้จะได้เท่าไหร่ ไป โอ้นะ เจอเด้อ บ่แม่นบ่เจอ โอ้นะ
มาจ้า มาจ้า มาเก็บนำกัน
โอ้นะ สีเหลืองๆ งามๆเนาะ มันย้ำมันถึกน้ำเนาะ
แม่น
ยังงามเลย ทุกคน ออกหน้าก็น่าหนีคนก่อน
ไปโลด
<laughs> เราก็เจอเหมือนกัน แต่มันอยู่ในมอส ในอันนี้ พูดผิด ดงสตรอเบอรี่ เปิดมาก็สวยอยู่เด้อ เก็บรถ เอา เก็บยากเถอะล่ะ มาไม่ทันทากเลยนะเพื่อนๆ <laughs> ทากกินแบบว่าเหลือแต่หมวกมันอ่ะ พี่ฝนก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดู ไม่ได้เก็บด้วยแหละ เพราะว่าวันนี้จะเดินไกลหน่อย อันที่จริงตรงนี้เยอะนะ เคยเกิดเยอะ แต่ว่าตรงนี้ไม่เกิดน่ะ หรือเขาจะรอเกิดตอนช่วงหน้าฝนก็ไม่รู้ ต้องขยันมาดูบ่อยๆ ร้อนแต่เช้าเลยวันนี้ แมงก็บินตอมบึ้มบึ้มบึ้ม ร้อนอบอ้าวเหมือนฝนจะตก นี่แหละ อย่างนี้แหละ เห็ดจะออก ร้อนร้อนจน พูดอะไรไม่ออกเลย นี่ขนาด มาแป๊บเดียวนะเนี่ย มายังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย ไอ้นี่แล้วเนี่ย ร้อนแล้วเนี่ย เหงื่อเปียก เสื้อเปียกหมดเลย ร้อนมาก อบอ้าว เห็ดออกที่ใหม่ป่านี้ ที่เก่าไม่ออก ออกที่ใหม่ ออกที่ไม่เคยออก ไม่เอาไม่เอา เอาเลย ใช้ไปเถอะ พี่แค่หาว่ามันอยู่ที่ไหนแค่นั้นเอง จะได้รู้ว่ายังอยู่หรือทำหาย โอ้
เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อตื้ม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 มาเบิ่งในล่ะพี่น้อง คุณน่ะ โอ้โกดพ่อจ้ะ
เหลืองเลยเนาะ ปฏิทู โอ้คนฟ่อนใส่เลย <laughs> เก็บก่อน
เก็บเก็บ
อ้อมอ้อมได้ฟ้อนสมใจเลย อ้อมได้ฟ้อน อ้อมบอกว่าพี่ฝนคันเจอเห็ดเป็นแผงๆบอกอ้อมเนี่ยได้ออ้อมอยากฟ้อน <laughs> ได้ฟ้อนสมใจละ แมงกะมาจุ่มอยู่นี่แหละ เก็บเอาเก็บเอานี่แหละ อ้อมเก็บไปอย่างงามเลย อ้อมตัดขาไปน้ำพี่ฝนพอได้ตัด อัน <laughs> โอ้ย เป็นพึ่งเป็นแพ้ เป็นจุ่มอยู่ โอ้ย โพดโพไปเนาะ <laughs> เกิดเป็นจุ่มอยู่
เป็นตับเป็นตับอยู่
นี่ได้อ้อมอันข้างหินก็มี ฟังผีก็มี นี่เก็บเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เก็บอยู่ดอก ยังเศร้าไง
เหลืองเลยเนาะ งามแท้
เป็นตับเป็นตับ กระรับตับตับ
สิมีอีกอยู่ อันนี้ทางเขาซื่อๆ นั่นดอก แวะเข้าไปดูตรงเมื่อกี้เนี่ยมันเคยเกิดไง แล้วทีนี้พอเข้าไปดูแล้วมันไม่เกิด ก็ได้ออกมานิดเดียวเอง ปีนี้เห็ดไม่ออกที่เดิมนะฝั่งนี้ แต่ว่าฝั่งเก่าอ่ะ ฝั่งวันก่อนเนี้ย ออกที่เดิม ผู้ใดได้หลายคนนั้นก็หนักละ <laughs> หนักบ่เป็นหยัง สีทนได้ จุ่มนี่ซื่อๆ ก็เมื่อยละ เบิ่งอันนั้นหรือยัง เคยเกิดแต่ว่ามันสิเกิดหรือยังปีนี้ส่ำนั้นล่ะ
มันก็ได้หลายแล้ว เครื่องถังละ วนเลย
พู้นแล้ว เอื้อยก็สิเครื่องตอนนี้ล่ะ แม่กินกับพวกเอาไง ถือเข้าไปมันหนักเปล่าๆ มองนี่ก็สิเก็บ ใช้เวลาโดนอยู่ เกิดบ่ บ่เกิดก็มาเก็บเอาอยู่นี่นี่ บ่ต้องทาดอกมาเก็บน้ำกันนี่ละมา
บ้านเนี่ย
เดี๋ยวมาเก็บเอาน้ำกันนี่แหละมาโหลด เอาคูมาใส่
ค่อยเนี่ยยังมีลมอยู่เนาะ
อันนี้ยังโล่ง เฮ้ย
ดอกงาม
เบิ่งท่านางเก็บเห็ดแล้ว สบายใจเลย
มันร่มเย็นไง
เนาะ เอาเด้ตะกี้นี่เข้าไปเนาะลมบ่ถึง
เอา
ฮ้อนจนเหือไหล
จังว่าอมยางมานำอมก็คิดมานำสิใส่มาหยังเสียกันหนาวนี่เสีย
ใส่คุ้มมาล่ะ
ไม่เป็นขนไงเสีย
มันอยู่
หน้าหนาวเนาะ
ลอกคราบเหรอทางนี้ ใส่บ่ไหว มันอันนี้โพด
ปีที่แล้วเบาหวานขึ้นใหม่มาเก็บน้ำพี่ฝนได้เที่ยเดียวจ้ะ สิตาย <laughs> ปีนี้ไข้แน่แล้วอ้วนท้วนสมบูรณ์แล้วมีพลังวังซ่าแล้วจ้ะได้มาน้ำเพิ่นได้
ก่อนสิมาถามว่าอ้อมสิไปน้ำ อ้อมย่างได้บ่ล่ะโอ้ปีนี้แข็งแรงแล้วพี่ฝนว่าซั่น
พกยาไปน้ำเด้อ
พก <laughs> บอกว่าพกยามานำเด้อแบกบ่ไหวเด้อจมบ่ไหวเด้อ <laughs> ให้เจ้าของก็อ้วนนำมาละ เจ้าของก็ย่างก็สิโอ้ยเทิงหอบเทิงอันนี้
เพิ่นอ้วนหลาย
อ้วนขึ้นอีหลีได้อ้อม13 กิโลเด้
แม่นบ่พี่
อีหลี ส่งอะใส่บ่ได้จักโตแม่ส่งยีนแหม ใส่แต่ส่งยืด <laughs> ใส่ก็ขาด ขาดแล้วขาดอีกอยู่ เป็นกระจุกกระจุกอยู่นี่พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่เอากระคุมา สองคุ หาเบิดเดียวใน3 ชั่วโมงสองคุเต็มอัดลาด ให้คุณสามีเอาคุมาใส่มาให้อีก เต็มอีก โอ้ยเมื่อวานนี่สนุกหาแท้หอดคำ บัดมื้อนี้เอามาหาคุ <laughs> บ่ทันได้เคิงอยู่
เออเดี๋ยวมันก็มี คุณน่ะมันกำลังใส่ปุ๋ยถาเฮาอยู่ทางหน้า
ตอบคอมเมนต์ซ่าอย่าว่ากันเด้อจ้าคันบ่ได้บ่ทันได้มีเวลาอยู่ สิตอบทุกคนนั่นล่ะจ้า แต่ว่าอันตอบซ่าแหน่จักหน่อยนั่นล่ะ ค้าเขาปลาอยู่จ้ะ ปีนี้สิพาเล่นตลาดเด้อจ้าเด้อ ปีที่แล้วว่าสิถ่ายให้เบิ่งกะบ่มีเวลา ถึงเจ้าของก็เว้าภาษาบ่เป็นพร้อม เขามาถามหยังก็เว้ากับเพิ่นบ่ฮู้เรื่อง เพิ่นถามอีหยังก็มิดจิลีอยู่ <laughs> ตอบบ่เป็น เข้าใจอยู่แต่ว่าตอบบ่เป็น ปีนี้ได้แล้วจักหน่อยนึงล่ะ ไปเรียนหนังสือเอามาขายเห็ดเนี่ยล่ะจ้ะพี่น้อง <laughs> เอามาเว้ากับอันลูกค้า เอามาเว้ากับลูกค้าเพื่อเพิ่นถามอีหยังก็สิได้เว้ากับเขาฮู้เรื่องจักสองสามคำนี่ล่ะ เดินไกลนะเนี่ยวันนี้เดินไกลแน่นอน เพราะว่าทางเข้าไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ดอกเล็กๆที่ไม่เอาไปเพราะว่ามัน ขาสั้นเอาไปก็ใช้ไม่ได้เนี่ยนะใช่ไหมเอาไปแล้วมันก็แตก เอาไว้นี่แหละ เก็บตรงนี้เร็วๆ มดเดินเป็นขบวนเลย กล่องหันบ่ทันมือ เดี๋ยวจะตรงไปซ้ายนี่เด้ออ้อม เดี๋ยวจะตรงไปตามทางนี่เด้อ เอาของไว้นี่ก่อนก็ได้ เดี๋ยวต้องเดินกลับมาทางนี้ เอาแต่ถังไป บลูเบอร์รี่ดำเป็นหน่วยเป็นตุ่มอยู่นั่น บลูเบอร์รี่ เอา คนละพันนั้นเนี่ยอ้อม
แม่นซะบ่
อันนี้เป็นเห็ดแคนตาเลนขาว เปรียบดูสิ ป่าเนี้ยมันมีสองพัน สีขาวกับสีเหลือง จังสีแห้งงามเนาะ แห้งๆนี่ไหม รถมาเหยียบป่าเห็ดพี่ฝน โอ้ย อันนี้เหลือที่ไม่โดนรอยรถเหยียบ โอ้ย เขาตัดไม้อ่ะ ปีนี้ แย่เลย ตรงที่ไปเก็บเมื่อวานก็ไปเก็บมาแล้ว แล้วตรงนั้นก็แบบว่า คนก็เดินเยอะทั้งฝรั่งทั้งคนไทย คนต่างชาติมาเก็บเยอะทางนั้นน่ะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ทางไง อันนี้มันเข้ามาในป่า ไม่มีใครเข้ามาถึงหรอกแต่ว่า รถตัดไม้ เดี๋ยวพี่ฝนจะส่องให้ดูนะ รอยล้อรถ นี่ ปลาเห็ด หมดเลย ผลเจอ ผล ผล วางกับคู่ไว้ อ้อมบอกว่าสิมาเบิงว่าซั่น พูนพูนพูน นี่นี่ เต็มอยู่ โอ้ แสง แมงตอมดีดี เก็บเอา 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 เก็บเอา
โอ้ เสื้อสิพ่อ อีพ่ออีแม่
ย่างมาแต่โดนแต่ไกลนู่นนี่นี่ ทางนี้ โอ้ย รถเหยียบเนาะ มองบ่เห็นอันนี้เลย โอ้ อันนี้มันส่องบ่ได้ พี่น้องเอ้ย มันบ่เห็น
เฮ็ดทางเดียวนึงเด้เนาะ แม่นบ่
ก็มาจนค่ำบ่แม่นบ่
โอ้ หมดมื้อเลย
บ่
จ้ะ มาแต่เช้า
แม่นบ่
มา 2 ทุ่มกว่าน่ะ
แม่นบ่ล่ะ
มาเขียดมาหับ ออกจากป่ามาค่ำพอดี
อ๋อ ขึ้นกับหญ้าอย่างนี้ โอ้ เบื่อเด้